นี่ค่ะเรากำลังจะออกไปดำน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะดูปลานะคะดำน้ำค่ะเรือมารับแล้วนะคะ เราไปกันสามแม่ลูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีไกด์นำทัวร์2คนนะคะ นี่เรากำลังจะออกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไปแล้ว
Und wie sieht
จะไปดำน้ำกันค่ะ ไป2คน3คนแม่ลูกนะคะ
ไปไหน
ไปดำน้ำค่ะ คุณพ่อกับคุณลูก คุณแม่เป็นกองเชียร์ค่ะ
Number 2.
Okay.
Lake one number 3 is over there. You can see the mini boats over there.
Yes.
And lake one number 1 over there.
Okay.
A little bit close with the village over there. And then we start from here. For now, yeah, we try to go in there.
Okay.
But
คุณ
it's nice coral.
ต่างชาติเขา
This guy
อุ้ย
So what is
อันนี้เขาว่ายน้ำนะคะ ดูเต่านะคะ เขาว่ายตามเต่านะ เต่าตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเนี่ยเต่าเขาเพื่อนๆค่ะ เห็นแต่หัวปุ๊บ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 นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูค่ะน้องตัวใหญ่ไหม เห็นแต่หัวนะคะเพื่อน ว้าว นี่ค่ะ สองพ่อลูก นะคะ นี่ก็คือเราไม่ยอมหัดว่ายน้ำนะคะเพื่อน ก็ต้องได้นั่งรออยู่บนเรือนะคะ พอใส่หน้ากากเข้าไปแล้วเราหายใจไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นก็เลยต้องนั่งอยู่บนเรือ นั่งดูเขานะคะเพื่อนๆ นั่งดูเขานี่ค่ะ ภูเขา สวยมาก นี่ มีเรือนะคะ สวยงามค่ะ ไม่เป็นไรเรานั่งรอดูเต่าโผล่ออกมานะคะโผล่มาบ่อยๆนะคะ น้องตัวใหญ่มากนะคะ พ่อคุณลูกเขาก็ ว่ายตามน้องเต่านะ เพื่อนๆว่ายตามน้องเต่า เยอะมาก
Ah.
เด็ก Come and quick.
Come again, come again. Ah, hey.
หมดเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะหมดเวลาเร็วมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่าเราได้รูปได้คลิปเต่าไหมคะเพื่อนๆค่ะหมดเวลานะคะ1 ชั่วโมงนะคะ เรามากันนะคะเพื่อนๆ เวลาเขายกมือขึ้นเราก็ต้องไปรับเขานะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เราอยู่บนเรือนะคะ ใส่เสื้อชูชีพไว้ก่อนนะคะเพื่อนค่ะ ตอนแรกก็จะลองลงไปนะคะ พอเราใส่หน้ากากใส่ ที่ดูดอากาศไปแล้วนะคะ เราก็หายใจไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ตื่นเต้น นะคะ ดูฝั่งนู้นค่ะนะคะ เรือนะคะเพื่อน เรือเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เขามาดำน้ำกันค่ะเพื่อนๆที่นี่เต่าเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะเต่าปลาตัวใหญ่ไม่มีนะคะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นมีแต่เต่าเต่านี่คือแบบว่า ตัวเยอะตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาเพื่อนๆมาดำน้ำดูวิวท้องทะเลนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะอากาศไม่ร้อน สบายๆนะคะ คุณลูกนะคะ อากาศไม่ร้อน นะคะ อยากให้น้องเต่าโผล่มาตอนนี้จังเลยนะคะ ตัวใหญ่มากลายสวยด้วยนะคะเพื่อนๆลายสวยด้วยนะคะ นะคะ เราเช่าเรือที่ โรงแรมนะคะเพื่อนขานะคะ ชั่วโมงหนึ่งเร็วมากนะคะเพื่อน ตอนแรกกะว่าจะลงไปว่ายน้ำนิดนึงนะคะ ลงไป เกาะท้ายเรือนิดนึง ก็หมดเวลาแล้วก็ไม่เป็นไร นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ
Mau berapa jam? Oh,
แล้วนะคะมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย